แล้วทำมาเมื่อไหร่แล้วทำมาเพราะอะไรย้อนกลับไปดูพฤติกรรมสมัยก่อนก็แล้วกันถ้าใครจะว่าเรา แล้วบ้านเมืองอยู่มาวันนี้ได้ สงบแบบนี้เพราะอะไร
สกตอนนี้ถูกลอยแพเป็นจำนวนมากนะครับเสียดายโอกาสจังหวะจริงๆแล้วพลังประชารัฐน่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับส่วนประชาธิปัตย์ตอนนี้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยเขาก็สู้อยู่ประมาณ10ตัวพลังประชารัฐสู้ประมาณ20นะครับที่เหลือก็แชร์กันไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้จับตามองฮะฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าจะต้องการแลนสไลด์จะเป็นแลนสไลด์ครั้งแรกเลย นะครับแต่ผมว่าหลักสำคัญในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร1มันผิดจังหวัดเวลา2ฝั่งสลิ่มฝั่งเหลืองเนี่ยแตกกันเองนะครับและแตกกันยับเลยปลายทางของมันจะต้องอยู่ที่ว่าใครยิงเข้าเป้าโดนเส้นมากกว่ากันตอนนั้นจะรู้ว่าใครเป็นผู้ชนะกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะครับสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้น่าจับตามองนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร วุ่นเลยทีเดียวฮะฝั่ง สลิ่มฝั่งเสื้อเหลืองกำลังแตกกันเองนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็ลอยแพ นะผู้ว่ากรุงเทพมหานครขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกปฏิเสธความรับผิดชอบลอยแพผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นอัศวินไม่ว่าจะเป็นสกลทีคราวนี้น่าสนใจฮะว่าสุดท้ายปลายทางจะเป็นอย่างไร
ผมไม่ได้อยากไปเกี่ยวข้อง ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ เลือกตั้งผู้ว่ากทมผมมีสิทธิ์หนึ่งเสียงที่ผมจะเลือกเขาเอง นั่นสิ่งใดที่พูดมาก็ ถ้าใครพูดย้อนเก่าก็กลับไปดูย้อนเก่าเก่าๆมาด้วยแล้วกันมาทำอะไรกันไว้แล้วบ้างแต่ละคน นะ ก็จะไปสนใจเลยแล้วใครจะรัฐประหารนะใครจะทำอ่ะ แล้วทำมาเมื่อไหร่แล้วทำมาเพราะอะไรย้อนกลับไปดูพฤติกรรมสมัยก่อนก็แล้วกันถ้าใครจะว่าเรา แล้วบ้านเมืองอยู่มาวันนี้ได้ สงบแบบนี้เพราะอะไรอ่ะ แล้วใครจะอยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ ไม่มีหรอกผมก็ไม่อยากทำ
สกของพรรคพลังประชารัฐเชียร์ให้
ผู้สมัครของเราอะครับ จะเชียร์ผู้ว่า
ก็เชียร์พรรคพลังประชารัฐ
แต่เราไม่ส่งผู้ว่าครับ
ก็ไม่ส่งก็เราไม่ส่งเพราะเราต้องการที่จะเอาเฉพาะสกไง แค่นั้นนะ
แล้วเราจะเชียร์ผู้สมัครคนไหนเป็นพิเศษไหมครับสกของเรา
ไม่เชียร์
เห็นมีกระแสข่าวว่าท่าน
ทุกคนน่ะเชียร์ทุกคน
แต่การที่เขาไปสนับสนุนคุณสกลทีก็หมายความว่าเขาเชียร์
สนับสนุนทุกคนไงทุกคน ทุกคน
แต่ก็มีกระแสข่าวว่า
ที่ได้ผู้ว่า
ค่ะมีกระแสข่าวว่าท่านให้สนับสนุนท่านอัศวิน
ไม่ ผมชกโอ้โห ผมจะพูดอย่างนั้นได้ไงไม่เกี่ยวข้องเพราะว่ามันพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เกี่ยวอะไรพรรคพลังประชารัฐเกี่ยวกับสกอย่างเดียว
แบบนี้แสดงว่าสกของพรรคพลังประชารัฐพร้อมทำงานกับผู้ว่าทุกคนใช่ไหมครับ
ทุกคนพร้อมต้องทำงานกับผู้ว่าทุกคน
คือเป็นอิสระในการที่จะสนับสนุน
อะไรนะ
ก็คือให้เป็นอิสระ
ฮะ
เป็นอิสระโดยที่ไม่ได้กำหนดว่าต้อง
ก็เราพร้อมจะทำงานกับผู้ว่าทุกคนสก
เราจะไปแก้ข้อบัญญัติเพื่อตั้งคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต และแก้ไขทบทวนข้อบัญญัติและกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคในการให้บริการประชาชนที่ข้าราชการบางคนเอามายื่นเพื่อขอเรียกรับผลประโยชน์ สกพรรคอื่นกล้าไม่กล้าล่ะ แต่สกก้าวไกลกล้าใจจะขาดอยู่แล้วอยากจะยกสองมือ และนี่ คือยาแรง ของผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์และสก ของพรรคก้าวไกล เลิกแล้วฮะที่ใครพระบิดา ได้เวลาให้ยาแรง
ผมยืนยันว่าถ้ากลับมาเนี่ยจะพยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้น ไอ้2จุดที่ท่วมหนักๆเนี่ยนะมันอยู่ในจำนวน9จุดที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องผลักดันให้มันเกิดขึ้นให้ได้
ต้องเอาจริงเอาจังอ่ะทั้งระบบอ่ะเพราะว่าจริงแล้วมันไม่ใช่ว่าทำอุโมงค์แล้วมันจะจบถูกไหมอย่างที่นี่ปลายอุโมงค์ก็ปลายคลองก็มีอุโมงค์แต่ว่าระบบเชื่อมต่อเข้าอุโมงค์ต้องมีจุดที่ท่วมซ้ำซากต้องได้รับการดูแลก่อนเนี่ยอย่างจุดนี้เรารู้ว่าท่วมซ้ำซากถูกไหมก็ต้องดูแลเลย
มีสกที่ส่งมีพรรคการเมืองที่ส่งผู้ว่าแล้วสกอยากจะมาอยู่กับเราไหมคะ
มี ถ้าที่คุยมีปชปบางคนนะเพียงแต่ว่าเขาลงในนามพรรคเนี่ยมันก็ลำบากที่จะเปิดตัวออกมาแต่ว่ามันคือผมอยู่ประชาธิปัตย์มา10 กว่าปีเพราะฉะนั้นผมเรียนเลยว่าแต่ละที่ทุกคนที่ลงเนี่ยรู้จักกันทุกคนอยู่แล้วแล้วก็มีความคุ้นกันมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกที่เขาจะช่วยผมนะมันมีแต่ว่าด้วยความที่เขาส่งคนลงในนามผู้ว่าด้วยเพราะนั้นก็เลยลำบากที่จะมาเปิดตัวนะครับ
แต่เขาก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนพี่สกลธีใช่ไหม
ครับ
ยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
เรื่องปัญหาเรื่อง
เรื่องของพรรคที่มีผู้ว่าครับ
อ๋อไม่มันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มายืนอยู่บนเวทีไงเพียงแต่ว่าในพื้นที่เขาก็อาจจะแบบผู้ว่าคนทีโอเคนะคนนี้โอเคก็เป็นประมาณนั้นครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มายืนอยู่กับพวกเราอย่างนี้ครับเพราะอย่างพวกที่มาวันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพรรคหรือเป็นกลุ่มที่เขาไม่ได้ส่งผู้ว่าในนามกลุ่มของเขานะครับรวมถึงกล้าก็เหมือนกันซึ่งกล้าก็ไม่ได้ส่งผู้ว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้สกของเขาเนี่ยจะสนับสนุนคนไหนก็ได้ที่มีแนวในการทำงานที่ตรงกันกับพวกเราครับ
หลังจากนี้จะมีการไปคุยกับคุณอภิชัยไหมครับในฐานะหัวหน้าของพลังประชารัฐครับ
โอ้ไม่มีอะไรต้องคุยครับ
พี่ตั้มค่ะการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ครับคือถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่าผมทำเต็มที่ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาเสียง หรือว่าในการที่จะทำทุกอย่างแล้วในส่วนของผมเพราะฉะนั้นในเรื่องความมั่นใจของตัวเองเนี่ยผมมั่นใจเต็มร้อยนะแต่ทีนี้มันก็ตอบไม่ได้แหละเพราะมันขึ้นอยู่กับพี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยจะเห็น สิ่งที่ผมทำแล้ว เอาไอเดียนั้นหรือเปล่าก็ต้องดูวันที่22 พฤษภาคมครับ
แล้วที่วัดเล่งดียี่แสดงเป็นตัวอย่างให้รู้แล้วว่ากรุงเทพวิธีการแก้ปัญหาน้ำที่มาจากฝนที่ยั่งยืนก็คือเอาน้ำเข้าไปเก็บไว้ใต้ดิน ที่ใต้วัดครับ เขาทำเป็นบ่อพักน้ำรอระบายขนาดใหญ่เลยครับเก็บได้เป็นหมื่นลูกบาศก์เมตร ช่วงที่ฝนไม่ตกเขาใช้เป็นที่จอดรถครับใครจะไปสักการะบูชาแถวนั้นไม่มีที่จอดรถครับก็จอดรถได้ แต่ช่วงหน้าฝนครับเขาเอารถออก และปล่อยให้ฝนตกลงมาเก็บไว้ข้างล่างก่อน ไม่ต้องสูบน้ำลงมาปลูดเดียว เก็บไว้ได้เป็นหมื่นลูกบาศก์เมตรชาวบ้านแถวป้อมปราบแถวสันพวนก็ได้บุญกุศลไปด้วย ได้ผลบุญไปด้วยเพราะว่าน้ำที่อยู่รอบๆกลับมาอยู่ที่ใต้วัดเล่งเน่งยี่ น้ำก็แห้ง เวลาฝนหยุดตกค่อยๆทยอยออกไป นี่คือวิธีการแก้ปัญหา ที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพถ้าท่านมีผู้ว่าที่ชื่อดร.สุชัชวีร์
อ๋อมีบอกเรื่องอะไรใครชอบลิเวอร์พูลนะ
อ๋อผมเชียร์ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลใช่ไหม เต็มฝีเลยตอนนี้
ก็ มันก็เพิ่งจะมีหน้ามีตาช่วงนี้
สองถ้วยไปแล้วสองถ้วยไปแล้วแต่คืนนี้นะมันตามก็อยู่4 แต้มอันนั้นเตะไป37นัด90ไปแล้วนะลิเวอร์พูลเนี่ย86ถ้าคืนนี้เสมอก็ เรียบร้อยแพ้เลยนะ
ไม่ได้ครับคืนนี้เราต้องชนะเซาท์แฮมป์ตันครับ
ก็ถ้าชนะเซาท์ก็จะเป็น89 ตามอยู่แต้มเดียวไปตัดสินกันแมตช์ที่38เอ้ย38
จะตาม สายบัตรมาท้าย
แล้วดูไหม
หวังจากสตีเวนเจอราร์ด
คืนนี้ดูไหม
จะได้ดูไหม
โอ้ ตี 1:45
พรุ่งนี้มีงาน
วันนี้เหนื่อยนะไอ้นี่ก็ไม่ได้ลงนะซาร่าก็ไม่ได้ลงมาเน่ก็ไม่ได้ลง ฟันไดก็ไม่ได้ลง
แต่ตัวสำรองเรา
ฟันไดก็ไม่ได้ลง
คนที่ชอบลิเวอร์พูลก็จะรู้อายุเนี่ยนะพี่วิโรจน์เกิดทัน ไอ้เบียสลี่จอห์นบาร์นรู้ไหม
ผมทันผมจำได้อย่างเบียสลี่จอห์นบาร์นตอนนั้นนะผมป.4 ป.5 ผมเริ่มสนใจฟุตบอลจากรายการเจาะสนามของคุณยอโย่งนี่แหละ
ลุงจำลองศรีเมือง สนับสนุนให้ ทุกๆคนไปเลือกคุณรจนา เบอร์ 7มาเป็นผู้ว่ากทม เพราะ คุณรสนามีคุณลักษณะประจำตัว เหมือนผมเปรียบเลยครับคือสะอาดขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละทุกคนคงทราบนะครับว่า สมัยก่อนโน้น ด้วยคุณลักษณะอย่างนี้ ผมได้รับเลือกตั้งมาเป็นผู้ว่ากทมถึง2 สมัย ทำให้กทม น่าอยู่น่าอาศัยยิ่งขึ้นผม ริเริ่มให้มีรถไฟฟ้า ราคา15 บาทตลอดสาย ต่อมา ก็มีคนไปเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งขณะนี้65 บาทตลอดสายครับ ผมยืนยันนะ ถ้าเลือกคุณรสนามาเป็นผู้ว่ากทม ลดลงเหลือ20 บาทตลอดสายแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ พร้อมใจกันไปเลือกคุณรสนากาเบอร์ 7นะครับ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงได้เห็นชัดเจนนะพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในครั้งนี้ นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการสนับสนุนใครอย่างเป็นทางการในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับก็ยืนยันจะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐจนตาย นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับสถานการณ์ของ สก.ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีการแข่งขันในนามของพรรคการเมืองนะผมเรียนย้ำอีกครั้งว่าพรรคการเมืองที่ได้เปรียบมากที่สุดนะครับก็คือพรรคฝั่งของพลังประชารัฐเพราะที่ผ่านมาเพื่อไทยก็โดนร้อง นะครับสก.ที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าทาง ชัชชาติก็โดนร้องพี่ศรีสุวรรณก็ไปยื่นร้องล่าสุดสัญญาว่าจะให้นะก็ไปร้องเอาผิดต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องของป้ายหาเสียงที่ปรากฏว่าสามารถที่จะพับเป็นกระเป๋าได้หลังจากแล้วเสร็จเนี่ย พี่ศรีสุวรรณตีความว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้ก็ไปร้องต่อปปช.นะครับแล้วก็ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยสก.ก็โดนไป2รายพี่ศรีสุวรรณร้องที่มันจะมีการเอาผิด นะครับเรื่องของทางคุณสมบัติไม่เหมาะสมนะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัตินะครับในขณะที่ก้าวไกลก็โดนไป1รายขอศาลคุ้มครองได้ นะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยก็โดนกระแสของปรินนะทำให้คะแนนนิยมต่ำลงตอนนี้ก็ฟัดกันเต็มรูปแบบ นะครับที่น่าสนใจก็คือว่านะครับสก.ก็ว่ากันเต็มรูปแบบแหละแต่คราวนี้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครฝั่งเสื้อเหลืองฝั่งสลิ่มตกลงจะเอาใครรสนาก็จะไปสั่งรสนา นะฮะ ทาง สกลทีก็ไปสายกปปส.นะฮะอัศวินก็จะไปฝั่งเสื้อเหลืองตกลงเสียงฝั่งเหลืองจะเป็นยังไงและผลออกมามันจะเป็นอย่างไรในเชิงงานสังเคราะห์ ดร.เสรีบรมมณฑานะฮะก็บอกว่าสลิ่มแตกกันเอง นะเละเลย นะครับตอนนี้อย่างที่ผมเรียนเนี่ยมีรสนามีอัศวินมีสกลที นะฮะแล้วก็ รสนามีเอ ประชาธิปัตย์4คน นะที่อยู่ฝั่งเดียวกัน ที่เหลืออีก3นะฮะก็จะมีคนของเจ๊หน่อยมีของชัชชาตินะฮะแล้วก็ก้าวไกล3-4นะถ้ามาแชร์คะแนนกันไม่ต้องบอกก็รู้ฝั่งเหลืองจะแพ้ นะครับนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรก็ปฏิเสธความรับผิดชอบบอกไม่เอาไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่สนผู้ว่าก็ไม่สนับสนุนใครบอกว่ามีคนของพลังประชารัฐจะไปขึ้นเวทีของสกลทีไปถ่ายรูปมานะ ไม่ทราบเขาไม่ได้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ้าวล่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ประการแรกหนึ่งจังหวะเวลามันไม่ได้ผมบอกแล้วไงการเมืองช่วงการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแตก โอกาสแพ้สูงนะครับสำหรับผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วจะต้องแตกกันเองพอยื้อกันไปยื้อกันมายื้อกันไปกันมาแล้ววางข้อตกลงกันไม่ได้เจรจากันไม่สำเร็จนะครับโอกาสที่จะแพ้สูงแต่ ไม่ใช่ว่าจะแพ้เลยนะมันยังมีจังหวะของมันการเมืองมีจังหวะของมันนิดนึง นะ3 วันสุดท้าย จะเป็นตัวบ่งชี้ไกลจะอยู่ไกลจะไปตอนนี้คะแนนนิยมนะฮะของอัศวินกำลังไล่เลี่ยกับ นะชัชชาติโพลก็บอกว่าชัชชาติแต่ตอนนี้คะแนนนิยมของอัศวินก็ไล่ขึ้นมานะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยฝั่งเสื้อเหลืองแตกกันเองนะครับฝั่งสกตอนนี้ได้เปรียบที่สุดคือฝั่งพลังประชารัฐเพราะมีงบประมาณทางอ้อมเงินคนแก่นะในส่วนของ เงินโครงการประชารัฐรัฐบาลจะลดน้ำมันอีก ลิตรละ5 บาทนะฮะทำให้ตอนนี้คะแนนนิยมก็กลับคืนมานะครับดีขึ้นในขณะที่ประชาธิปัตย์กรณีของปรินโดนไปหนักนะครับก็เริ่มมาดีขึ้นตอนหลังๆ ก็ต้องอัดเต็มที่นะครับอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าเราจับหลักได้เราจะรู้ว่าการเมืองของประเทศไทยเป็นธุรกิจการเมืองนะครับการเป็นธุรกิจการเมืองการซื้อเสียงจะเป็นปัจจัยสำคัญ หัว300ไปจนถึงหัว 3,000 นะตอนนี้กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในยกสุดท้ายนี้นะใครจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ถ้าจับหลักธุรกิจการเมืองได้ผลประโยชน์เท่านั้น นะครับที่จะทำให้คนจากนี้ไปมีโอกาสเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครสูงนะครับส่วนสกอยู่ที่รัฐบาลจะเดินทางไหนแต่ทราบว่าตอนนี้ในพลังประชารัฐโดยส่วนใหญ่ นะครับสกเริ่มโดนทิ้งนะฮะเอาไว้เฉพาะบางคนเท่านั้นนะฮะและมีปัญหาภายในในเชิงการบริหารเรื่องของสกนะฮะทำให้สกตอนนี้ถูกลอยแพเป็นจำนวนมากนะครับเสียดายโอกาสจังหวะจริงๆแล้วพลังประชารัฐน่าจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับส่วนประชาธิปัตย์ตอนนี้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยเขาก็สู้อยู่ประมาณ10ตัวพลังประชารัฐสู้ประมาณ20นะครับที่เหลือก็แชร์กันไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้จับตามองฮะฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าจะต้องการแลนสไลด์จะเป็นแลนสไลด์ครั้งแรกเลย นะครับแต่ผมว่าหลักสำคัญในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร1มันผิดจังหวัดเวลา2ฝั่งสลิ่มฝั่งเหลืองน่ะแตกกันเองนะครับและแตกกันยับเลยปลายทางของมันจะต้องอยู่ที่ว่าใครยิงเข้าเป้าโดนเส้นมากกว่ากัน ตอนนั้นจะรู้ว่าใครเป็นผู้ชนะกันแน่ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัน รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัน รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย